เราเห็นภรรยาคนใกล้ตัวเราอะจากที่เป็นแม่บ้านอะเขามาทำธุรกิจเนี่ยแล้วเปลี่ยนแปลง
อืม
mindset เปลี่ยนแปลงหลายๆอย่าง
อืม
ไม่เคยสนใจเลยแต่วันหนึ่งที่เขาพาไปไปมอเตอร์โชว์เขาตัดสินใจซื้อรถ
อืม อืม
โดยใช้เงินสดล้านกว่าบาท
อืม
ครับผมธรรมศักดิ์ ธรรมเที่ยงครับหรือโค้ชหนุ่มพารวยคือเป็นอดีตพนักงานของสายการบินครับอยู่สายการบินมาเป็นช่างมาสามสิบปี ต้องบอกว่าอย่างนี้ครับเราเราเราไปสร้างความฝันต้องบอกว่าตอนนั้นบริษัทมีโปรเจกต์ใหญ่ๆเราทำตามความฝันและเป้าหมายของบริษัทเราลืมนึกไปว่าเป้าหมายเราคืออะไรเราเอาเวลาไปแลกกับเงินกับเขามา
อืม
แต่เราลืมแล้วว่าความฝันที่เรามีอยู่อะครับเป้าหมายเราเนี่ยเราทิ้งมันไปเลย ต้องบอกก่อนว่าอันดับแรกนะเราต้องบอกเราเราอยู่ safe zone เพราะเรามีอาชีพที่บอกมั่นคงค่อนข้างจะมั่นคงเลยแหละ
อืมอืม
นะครับก็ถือโอกาสว่าก็เลยปิดโอกาสตัวเองแต่ว่าเปิดโอกาสให้ภรรยา
อืม
ออกมาสัมผัสเหมือนกับเป็นกองหน้าให้เราไปลองเรียนผิดเรียนถูกให้เราแล้วถึงรู้ว่าเฮ้ยเมื่อเราออกเมื่อเราเห็นภรรยาคนใกล้ตัวเราอะจากที่เป็นแม่บ้านอะเขามาทำธุรกิจเนี่ยแล้วเปลี่ยนแปลง
อืม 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 อืม
mindset เปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างก็เลยสงสัยว่าอาชีพเนี้ยที่เราเขาบอกว่ามันหลอกกันไปหลอกกันมาเป็นแชร์ลูกโซ่แต่วันนี้มันกลายเป็นกับคนใกล้ตัวเรามีการเปลี่ยนแปลงชัดเจนแล้วเขาใช้เวลาอันสั้นเรียกบวชที่บอกไม่ใช่เนี่ยวันที่เราไปซื้อรถกันอ่ะเขาซื้อด้วยเงินสดแต่เขาซื้อสดแล้วตกใจเพราะเราไม่เคยคือที่เขาทำที่ผ่านมาสองปีเขาทำเนี่ยไม่เคยไปสนใจเขาว่าเขาได้ยังไงเสียยังไง
อืม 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 อืม
ไม่เคยสนใจเลยแต่วันหนึ่งที่เขาพาไปไปมอเตอร์โชว์เขาตัดสินใจซื้อรถ
อืม อืม
โดยใช้เงินสดล้านกว่าบาทคำพูดแรกที่เขาตัดสินใจเขาทำคือว่าเขาอยากช่วยเรา
อืม อืม อืม
แต่จริงเราคิดว่าโดนเขาหลอกมาแล้วแหละ แน่ๆเลยหลอกเนี่ยแต่ดีที่ว่าเขาอยากช่วยแต่นั่นคือหนึ่งประสบการณ์
อืม อืม อืม
ที่เขาจะได้ศึกษาเรียนรู้
อืม
ก็ยอมให้เขาทำแต่ว่าตรงนี้มันกลายเป็นเปลี่ยนชีวิต เราใช้สามสิบปีกับเขาใช้เวลาทำแค่ห้าปีเนี่ย
อืม
เงินนี้เข้าบัญชีเงินกระแสเข้ามาครับ
อืม
มันมีความแตกต่างที่เขาบอกพาสซีฟจริงๆอ่ะ
อืม
ไม่เคยเชื่อ
อืม
แต่เชื่อไหมครับว่าวันที่เราทำธุรกิจเราไปเที่ยวต่างประเทศ
อืม
แต่มีเงินเข้าโดยที่เราไม่เริ่มทำงานแต่มีเขาเรียกว่า
เที่ยวอยู่
เที่ยวอยู่แต่มีเงินเข้า
อืม
อ่าตรงนี้คือบอกว่า มันจะมีสักกี่อาชีพอ่ะ
อืม
ที่จะทำให้ตอบโจทย์นี้ได้ ต้องบอกว่า TrueIdeA เองครับแล้วบอกว่าณณหลังจากโควิดไปแล้วต้องบอกธุรกิจรูปนี้ธุรกิจของรูปแบบธุรกิจจะเปลี่ยนแปลงไปแต่
อืม
TrueIdeA เป็นธุรกิจที่บอกว่า mindset แนวความคิดทุกอย่าง
อืม อืม
เริ่มจากต้องบอกว่าหนึ่งอันดับแรกเลยก็ ซี อี โอ ของ TrueIdeA เองครับ
อืมอืมครับ
อายุน้อยเด็กคนรุ่นใหม่
ครับ อืม
เพราะนั้นแนวความคิดต้องบอกปัจจุบันนี้ครับ
ครับ อืม
เรื่องแนวคิดสำคัญผู้ประกอบการสำคัญมากแล้วก็
อืม
TrueIdeA เองครับต้องบอกว่ามันเป็นแทบเป็นบริษัทเดียวนะครับที่มี ตัวของบริษัทอยู่ในสถานศึกษา
อืม
แล้วเริ่มต้นจาก mindset คืออะไร ต้องการที่จะพัฒนาเป็น Academy ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำให้นักธุรกิจเป็นมืออาชีพเริ่มต้นไม่เป็นธุรกิจอะไรเลย
ครับ
แต่เรามี Academy เพื่อจะพัฒนาเขาให้เป็นมืออาชีพได้
อืม
ตรงนี้คือ mindset ต้องบอกว่ามันมีไม่กี่บริษัทนะครับที่เริ่มต้นด้วย mindset อย่างนี้ ต้องบอกว่าธุรกิจเครือข่ายที่ถือทำมาระบบสำคัญที่สุด แต่ TrueIdea ต้องบอกว่า TrueIdea ปรับเปลี่ยนเพื่อจะพัฒนาให้ทุกคนประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น TrueIdea เอาระบบ
อืม
เข้าไปอยู่ในแผนการตลาด
ครับ
ในการขับเคลื่อนคนสู่ความสำเร็จถ้าอย่างนี้ทำง่ายๆครับ
อืม
แค่เราเข้ามาทำธุรกิจ
อืม
แล้วทำตามระบบที่บริษัทออกแบบให้ แล้วทุกคนทำเหมือนกันหมด เนี่ยตรงนี้มันน้อยบริษัทครับ บางบริษัทจะมีระบบที่แยกออกจากต่างหากกับธุรกิจกับตัวของแผนการตลาด แต่ที่เนี่ยต้องบอกว่าบริษัทเอาสองอย่างมาปักด้วยกัน แล้วเป็นฟันเฟืองเดียวกัน
อืม
ในการขับเคลื่อน
ครับ
นักธุรกิจให้ประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น
ครับผม
นะครับผม ต้องบอกครับว่ายุคนี้ด้วยเศรษฐกิจปัจจุบันนี้จำเป็นมากที่เราต้องมีสองอาชีพด้วยกันแต่ท้ายสุดอะครับเราจะเลือกอาชีพไหน
อืม อืม
แต่อยากทุกคนเปิดโอกาส บางอาชีพที่บอกว่าไม่ใช่ ลองเปิดโอกาสครับ ต้องบอกนะ บางอาชีพอะครับ คือเราไม่ได้เข้าสัมผัสอะเราไม่รู้หรอกว่าธุรกิจมันคืออะไร ระบบของ network นะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นธุรกิจที่เป็นอาชีพเดียวนะครับ ที่จะขยายเวลาให้เราทุกคนมีเวลาเท่ากัน
อืม
แต่เราไม่ ถ้าเราทำธุรกิจอื่น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนกัน แต่ธุรกิจเครือข่าย
อืม อืม
network นะครับ ต้องบอกว่า network จะเป็นอาชีพเดียวที่ขยายเวลาให้เรามีเวลาที่ไร้ขีดจำกัด ก็บอกว่าคนทั่วไปพยายามจบมาหางานทำ แต่คนรวย หาทำธุรกิจที่สร้างเครือข่าย อันนี้คือแนวความคิดที่แตกต่าง